เขาก็ได้ขับรถออกมาที่เปี่ยว และได้บอกกับลอร่าช่วยทำให้เขาสำเร็จความใคร่หน่อย หนอนของผู้ชายคนนั้นไม่ได้ใช้งานมานาน แต่ก็กลับต้องขืนใจ เพราะว่าลอร่าไม่ยอม อ้วนสตูดิโอสวัสดีครับ วันนี้ก็มีหนังเรื่อง Student Service มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก่อนที่จะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หนังได้เริ่มเรื่องมาที่นางเอกของเราสาวน้อยลอร่า วันนี้เขาได้ไปเรียน แต่อยู่ๆเขาก็ได้เป็นลม ล้มลงกับพื้น เพราะเขาหิวข้าวมาก และวันนี้เขายังไม่ได้กินอะไรเลย อาจารย์ก็เลยได้ไปถามกับเธอว่าทำไมไม่หาอะไรกินหน่อย ด้วยปัญหาการเงินของเธอที่รุมเร้า และหนี้สินหลายๆอย่างทำให้เธอไม่มีตังค์ซื้อข้าวกิน ถึงตอนเย็นเธอก็ต้องได้เศร้าเพราะคืนนี้ที่ห้องของเธอโดนตัดไฟ ลอร่าจึงได้ไปหาเว็บไซต์หางาน และต้องไปเจอกับเว็บไซต์หางานแบบ สิบแปด บวก เขาจึงกดเข้าไปดู และเห็นรายได้ดี เขาจึงได้ทักไปสอบถามผู้ชายคนนั้น และผู้ชายคนนั้นเขาก็ได้เสนอเงินให้อยู่ที่ หนึ่งร้อย ยูโร ซึ่งมันมีจำนวนเยอะมาก ลอร่าจึงสนใจ เพราะผู้ชายคนนั้นบอกกับเธอว่าไม่มีอะไรเกินเลย และใช้เวลาด้วยกันไม่นาน และผู้ชายคนนั้นก็ส่งรูปมาให้ดู ลอร่าสาวน้อยก็ตอบตกลง พอถึงตอนเช้า เขาก็ได้ทำความสะอาดตัวและไปโรงแรมตามที่เขานัดไว้ และพบกับผู้ชายคนนั้นที่มีชื่อว่าโจ โจก็ได้ยื่นกระดาษใบหนึ่งให้ลอร่า และมีข้อความแสดงบทบาทที่ลอร่าต้องทำ เพราะโจจะจินตนาการให้ตัวเองสำเร็จความใคร่ เขาจึงบอกให้ลอร่าถอดเสื้อผ้า และไปอาบน้ำ พอลอร่าออกมา โจก็ได้บอกให้ลอร่าแสดงบทบาท และโจก็ได้สไลด์หนอนของตัวเอง แต่พอโจได้เข้ามาจับตัวลอร่า มันทำให้ลอร่าตกใจ และเขาชอบมันเป็นอย่างมาก เพราะในความเป็นเด็กของเธอนั่นเอง เขาจึงบอกกับลอร่าว่า งั้นวันนี้พอแค่นี้ พรุ่งนี้เราค่อยเจอกันใหม่ ลอร่าก็ดีใจเป็นอย่างมาก และลอร่าก็ได้นำเงินที่ได้มานั้นไปเลี้ยงเบียร์เพื่อนๆ และได้ไปทำงานต่ออีกงานหนึ่ง นั่นก็คืองาน call center แต่เขาก็กลับติดใจงานนี้มากกว่า ลอร่าก็ได้ไปนัดหนุ่มๆรายต่อไป และในคืนนั้นลอร่าก็นัดผู้ชายไปที่ร้านอาหาร ซึ่งผู้ชายคนนั้นมีแฟน แต่แฟนไม่ชอบให้มีอะไรกันด้วย เขาจึงได้ออกมาหาความสุขของตัวเอง เขาก็ได้ขับรถออกมาที่เปี่ยว และได้บอกกับลอร่าช่วยทำให้เขาสำเร็จความใคร่หน่อย หนอนของผู้ชายคนนั้นไม่ได้ใช้งานมานาน แต่ก็กลับต้องขืนใจ เพราะว่าลอร่าไม่ยอม มันจึงทำให้ลอร่านั้นจิตใจบอบช้ำเป็นอย่างมาก พอกลับมาถึงห้อง ลอร่าก็ต้องการปลอบใจจากแฟน แต่แฟนกลับไม่สนใจ เขาจึงบอกเลิกแฟนไปและเก็บของออกมา และย้ายไปอยู่บ้านเพื่อนชั่วคราว และพอถึงตอนเย็นลอร่าก็ได้ไปอ่านหนังสือที่บาร์และก็ได้มีหนุ่มๆตามมาจีบไม่ขาดสาย แต่ก็ดันมีพ่อหนุ่มเบนจามินมาช่วยไว้ และอาสาไปส่งที่บ้าน เบนจามินเขาได้พยายามขอเบอร์ลอร่า แต่ลอร่าก็ไม่มีมือถือ จึงบอกให้เขาเอาเบอร์มาวางไว้ เดี๋ยวลอร่าโทรไปเอง พอวันต่อมาเขาก็ได้ไปรับงานถ่ายแบบพริตตี้ พอถ่ายเสร็จช่างถ่ายภาพก็ถามว่าอยากได้งานเพิ่มไหม มาขายกีให้ฉันสิ ลอร่าถึงกับต้องโมโหและตะคอกใส่ว่า ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงเข้าเว็บวิดีโอคอลกับสาวที่ขายบริการเหมือนกัน เขาก็ได้ถามลอร่าว่า เธอผ่านมากี่คนแล้ว ลอร่าก็บอกไปว่าสองคน เขาเลยบอกกับลอร่าไปว่า ฉันผ่านมามากกว่า ยี่สิบห้า คนแล้ว เพราะมันทำให้เราทั้งสองคนมีเงินใช้ และมีของแบรนด์เนม ซึ่งมันทำให้ลอร่าอยากได้มาก พอไปถึงมหาลัย เขาก็มองสาวทุกคนที่มีแบรนด์เนมใช้ ตกตอนเย็น เขาก็ไปรับงานอีกครั้ง และเป็นเมดสาว ผู้ชายคนนั้นก็เสนอที่จะเลี้ยงเธอ และมีอะไรเพียงเดือนละ สามถึงสี่ ครั้ง แต่ศักดิ์ศรีก็ยังค้ำคออยู่ ลอร่าก็ได้ปฏิเสธไป พอถึงวันเกรดออก เขาก็ต้องดีใจเป็นอย่างมาก เพราะมันถึงเกณฑ์ที่ลอร่าตั้งเอาไว้ วันต่อมา ลอร่าก็ได้ไปทำงาน และได้ไปเห็นโบชัวโน้ตบุ๊ก ซึ่งเงินของเขาก็มีพอแค่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพียงเท่านั้น คืนนั้นเธอก็ได้โทรไปหาลุงโจอีกครั้ง และเสนอเงินเป็นโน้ตบุ๊ก พอตกตอนเย็น เขาก็ได้ไปหาลุงโจ และวันนี้เขาก็มาในบทบาททรมาน ตอนแรกเขาก็ไม่กล้า แต่พอหันไปเห็นกล่องโน้ตบุ๊ก เธอก็ยอมทำ และลุงโจก็มัดมือและเท้าของเธอเอาไว้ และได้ใช้หนอนน้อยของเขามาแทงที่กีของเธอแบบเต็มคาราเบลที่สุด จนเธอดิ้นหลุดออกมา และรีบใส่เสื้อผ้า ถือโน้ตบุ๊กวิ่งหนี พอมาถึงบ้าน เธอก็เสียใจที่โดนทำแบบนี้อีกครั้ง และเขาก็ไม่มีอะไรที่จะระบาย เขาจึงได้โทรไปหาพ่อหนุ่มเบนจามินให้มาหาที่บ้าน เบนจามินก็ได้เอาช่อดอกไม้มาให้เธอ แล้วพวกเขาทั้งสองคนก็กำลังจะมีอะไรกัน ลอร่าก็ได้บอกเบนจามินไปว่าเขาทำอาชีพนี้ เธอรับได้ไหม เบนจามินก็บอกว่ารับได้สิ พร้อมอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะ และรับได้ในสิ่งที่คุณเป็น พอนานไป ลอร่าเขาก็รับงานอีกครั้ง และเขาก็โดนโกงค่าตัว ทำให้เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขาจึงได้ออกจากห้องมา แล้วพบกับว่าเบนจามินมารอรับเขาอยู่ เขาได้วิ่งเข้าไปกอด และบอกเรื่องที่โดนโกงเบนจามิน เบนจามินก็ได้บอกกับเธอไปว่า ที่หลังให้รับเงินก่อนทำงาน พอเวลานานไป พวกเขาก็ได้ไม่อยู่กินด้วยกัน ลอร่าก็มักซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมมาใส่ และเบนจามินเขาก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิม ถึงขั้นสะกดรอยตามลอร่า พอลอร่ารู้เขาก็ได้ต่อว่ายกใหญ่ ว่าเขาห่วงมากเกินไป พอทะเลาะกันไปสุดท้ายก็เป็นลอร่าที่ง้ออยู่ดี เพราะเขาคือคนที่รับในอาชีพนี้ แต่พ่อหนุ่มเบนจามินก็ต้องบอกเลิกลอร่าและหนีไป เขาจึงโทรไปหาลุงโจอีกครั้ง และบอกจะย้ายไปเริ่มต้นใหม่ที่ปารีส ลุงโจเลยขอให้มาหาเป็นครั้งสุดท้าย และเสนอเงินก้อนใหญ่ให้ ลอร่าก็ตอบตกลง และไปหาเขาตามนัดที่บาร์ลับๆแห่งหนึ่ง ซึ่งมีผู้ชายที่ชอบอะไรซาดิส พอเธอเห็นเธอก็รีบวิ่งออกมาทันที ลุงโจก็วิ่งตาม และบอกว่าครั้งสุดท้ายแล้วนะ ไปอาบน้ำเถอะ ลอร่าก็ยอม และพวกเขาก็ได้มีอะไรกันจนเสร็จ ลุงโจก็ได้ทิ้งเงินหนึ่งร้อยยูโรไว้ในซองจดหมายพร้อมข้อความที่บอกว่า ถ้าอยากได้เงินเพิ่มให้มาเจอเขาอีกครั้ง มันทำให้ลอร่าโมโหปรี๊ดแตกเป็นอย่างมาก เพราะเธอโดนหลอก เธอจึงตัดสินใจหนีขึ้นรถไฟไปปารีสและแอบอยู่ในห้องน้ำ พอถึงปารีสเขาก็ไปหางานพาร์ทไทม์ทำ แต่ก็ไม่มีคนรับเขา เขาก็ได้มานั่งเหงาคนเดียวอีกตามเคย และอยู่ๆลุงโจก็ได้ส่งข้อความมาหาว่าเขาเพิ่งประสบอุบัติเหตุ เพิ่งออกจากโรงพยาบาล อยากให้เธอมาหา ลอร่าไม่ตอบ เขาจึงโทรมา และลอร่าก็ได้ตะโกนไปว่า เลิกยุ่งกับฉันสักที ทำเอาผู้ชายที่เดินมาตกใจเป็นอย่างมาก แต่ในตอนนั้นผู้ชายคนนั้นก็ได้รับเธอเข้าไปทำงานด้วยในร้านอาหาร และช่วยเหลือทุกอย่าง เพราะเขาเห็นว่าเธอนั้นลำบาก ลอร่าก็ทำงานไปด้วย ติวหนังสือไปด้วย พอถึงวันสอบ ลอร่าก็ได้ไปสอบตามปกติ และพอเกรดออก มันทำให้ลอร่าดีใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาได้ A บวกเกือบทุกวิชา และเขาก็ได้โทรไปหาลุงโจว่าเขาสอบได้ทุกวิชา และหนังก็ได้ตัดจบลง ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ